Believe me, you will exile.
เอยโยโยโย่สวัสดีครับ อยู่ผมปิ้นนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม POE เช่นเคยนะครับ POE สอง นะ วันนี้ผมจะมาแนะนำ build ของสาย minion นะครับผมเป็น Lich Chaos Minion เนาะซึ่งบอกเลยว่าจัดจ้านมากนะครับสำหรับบิวนี้นะหลังจากที่ผมลองผิดลองถูกมาแล้วก็มีผู้ชมทางบ้านนะครับ คุณชารอนมาช่วยในการ guide build นะครับ ก็ตอนนี้เป็นบทสรุปแล้วกันของ build ของ build minion แล้วกันนะครับ ซึ่งจริงๆผมว่ามันเก่งได้มากกว่านี้แหละ แต่ว่ามันน่าต้องใช้ของเยอะมากกว่านี้ แล้วก็น่าต้องใช้เวลาเล่นเยอะมากกว่านี้นะครับ ซึ่งจริงๆ build minion ที่ผมอยากไปเล่นนะจะเป็นมดเนาะ ตอนนี้ผมว่ามันโหดสุดแล้ว แต่ตอนนี้ผมจะมาแนะนำ build minion ของตัวนี้ก่อนนะครับ เป็นเป็น minion ยอดฮิตแล้วกันเนาะ ชื่อว่าไซลอตนะครับ เออ เป็นตัวนี้นั่นเองเนาะ เป็น Specter นะ Power Zealot นะครับ มาเดี๋ยวมาเริ่มกันที่ตัว skill กันก่อนเลยนะครับ ผมว่ามี skill อะไรบ้างเนาะ เปิดมาที่ skill นะครับ ก็จะเป็น skill เอ่อตัว skill power เนาะ ก็คือมันจะมาจากเจ้าตัวอาวุธนี้นะครับนะ เออ มันเป็น skill ที่ทำให้ boost spell damage เวลาเวลาเรากดใช้ buff เนี่ยมันจะลงพื้นแบบเนี้ยนะครับ เออ มันก็จะ boost damage ให้ minion เราเนาะ อันนี้ก็ใส่ตามนี้ได้เลยครับนะ เดี๋ยวผมทำนินจาแปะไว้ให้สาสามารถเข้าไปดูเข้าไปศึกษาบิวกันได้เนาะ แต่นี้เดี๋ยวผมจะอธิบายไวๆคร่าวๆแล้วกันว่าแต่ละ skill ทำหน้าที่อะไรยังไงนะครับ ส่วนพวกพวกรายละเอียดพวกเอ่อ gem support เนี่ยไปไปนั่งดูกันเอาเองแล้วกัน อาจจะอธิบายบางอันที่มันสำคัญนะครับเนาะ โอเค แล้วก็ไอตัว Skeleton Warrior เนี่ยก็ได้จากไม้คาถาเนี่ยเนาะ โอเค มาดูที่ skill ต่อ skill ต่อมานะครับ Unearth เนาะ เป็น skill ตีแบบนี้นะครับ ตีกระดูกอย่างเงี้ยครับ อันนี้ไม่มีอะไรมากครับผมเน้นเน้นตีเนาะ แล้วก็ให้มันผมจะเน้นเป็นเนี่ยครับ attack away maim นะครับ ก็คือมันจะทำให้ slow นั่นเองเนาะ แล้วก็ reduce movement speed นะครับสำหรับตัวศัตรูที่โดนตีเนาะ ตัวไหนมันเร็วๆ หรือว่าอะไรเงี้ยผมก็จะซัดอย่างนี้ไปนะครับ skill เออทำให้มันช้าลงนั่นเองเนาะ แล้วก็พวกที่เหลือเนี่ยก็จะเป็น skeleton นะครับแบบเป็น minion ที่เอาไว้อารมณ์เหมือนเป็นตัวสังเวยแล้วกันใช้คำนี้ เหมือนมีหน้าที่แค่มาเติมสล็อตแล้วก็ทำให้ตัวเซลอตเราเก่งนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายต่อแล้วกันนะว่าทำไมถึงต้องทำแบบนี้นะครับ โอเค เอาเป็นว่าดู skill ก่อนแล้วกัน จะมี Storm Storm Mage เนาะ มีตัวน้ำแข็งนะครับ Frost Mage มี เซลิกนะครับ เป็น minion สาย heal เนาะแล้วก็มี Skeleton Archer เอ้ย Sniper นะครับ ประมาณนี้นะสำหรับ minion ก็คือมาดูที่ตัวเซลอสนะครับ อันนี้ผมจะเน้นหลักเป็นตัวเซลอสเลยเนาะ skill เนี่ยจะเน้นเป็น damage หมดเลยนะครับ มีตีทะลุมีตีเร็วนะพวก skill ตีเร็ว มีโอกาสตีรอบตัวนะครับ ตีเป็นวงกลมนะ เพิ่มไปอีก แปด อัน อันนี้ถือว่าดีมากเลยครับ แล้วก็นี่เลยครับ skill นี้ ทุกครั้งที่ minion แต่ละประเภทถูก revive ขึ้นมานะครับ damage มันจะเพิ่มขึ้นอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ถ้าสมมติว่าตัวนี้ หนึ่ง ตัวตาย สอง ตัวใช่ไหมอ่ะอันนี้อีก สาม ตัว อันนี้อีก สี่ ตัวเท่ากับมี สี่ ตัวที่ตายแล้วเวลาถูกชุบขึ้นมาเนี่ย damage จะเพิ่มตัวละ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เนาะแต่ละประเภทที่ไม่ซ้ำกัน เท่ากับว่าเจ็ดคูณสี่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เพิ่ม damage มา ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยนะ ถือว่าเยอะมากเลยนะครับเนาะส่วนตัวเซลิกเนี่ยให้ให้ใช้ skill gem นี้นะครับที่มันจะไม่โดน damage แล้วก็ทำ damage ไม่ได้เนาะเพราะว่าตัวเนี้ยทำ damage ไม่ได้อยู่แล้ว จะเน้นเป็น heal นะครับแล้วเน้น cast speed กับ area effect เนาะเวลา heal เนี่ยมันจะได้แบบ heal เร็วๆเนาะ heal กว้างๆนะครับสำหรับตัวเซลิกเนี่ยเนาะแต่จริงๆมันน่าจะ heal แค่แบบตัวสองตัวแป๊บเดียวมันก็เต็มแล้วนะผมแนะนำว่าตัวเซลิกเนี่ยมันต้องมีสองตัวเนาะเอออย่างต่ำผมให้ต้องมีสองตัวเลยเพราะว่าเวลาเราไปเคลียร์มอนเล็กเนี่ยหรือว่าโดนมอนลุมฝูงเนี่ยถ้ามีตัวเดียวจะฮิวไม่ค่อยทันนะแล้วแบบพวกตัว พวกตัวเซลอสมันจะตายเยอะนะครับอาจจะทำให้เล่นลำบากหน่อย เวลาไปเคลียร์ map เนาะ เออก็แนะนำให้เอามาสองตัวนะครับแล้วก็อันนี้เอามาเก้าตัว หรือจริงๆถ้าใครทำสามารถทำเอ่อสปิริตได้เยอะกว่านี้ก็เอามาเยอะๆได้เลยครับพอดีอันนี้งบผมหมดแล้ว เออก็เลยได้มาแค่นี้นะครับเออแล้วก็จะมี skill offering อ่ะเป็น skill บูชายัญเนาะ ก็จะใส่เป็นเอ่อเพิ่ม damage นะครับเพิ่ม buff เพิ่ม damage เนาะแต่ว่ามันก็จะสังเวยสองเสาเออแล้วก็อันนี้ก็เพิ่ม buff เพิ่ม damage เหมือนกันเออ หลักๆคือให้เน้นสังเวยสองเสามันจะแรงมากๆเลยสองเสาเนี่ยอันนี้ก็ใส่ skill ปกติครับตีติดช็อคตีติดอะไรนะบวก cast speed นะครับทำให้ติด exposure เวลาแบบตีติดช็อคนะไอ้พวกตัวเซลอสของเราเนี่ยมันตีเป็นสายฟ้าใช่ไหมเออเวลา Storm Mage มันตีติดช็อคที่ศัตรูหรือว่าบอสเนี่ย ตัวเซลอสเรามันจะตีแรงขึ้นไปอีกนะแบบหูแรงมากๆอันนี้ก็เน้นเป็นแบบตีติดน้ำแข็งครับตีติดแข็งอะไรเงี้ยเนาะเออ ส่วน ไอตัว sniper นี่ก็ไม่มีอะไรครับเน้นให้ตายไวๆอย่างเดียวแล้วก็เอามาเหมือนแบบมาเอาไว้เพิ่ม buff ให้กับตัวเซลอสของเราเนาะประมาณนี้ครับประมาณนี้สำหรับ minion เนาะเออไม่น่ายากเท่าไหร่แล้วก็ skill คำสาปนะครับเป็น skill curse ก็แปะ curse ปกติเลยนะเราเล่นเราเล่น Lich Chaos Minion นะครับซึ่ง minion ของเราเนี่ยมันจะตีเป็น curse ด้วยตีตีเป็น Chaos ด้วยนะครับเราก็ทำให้มันติด curse ที่ลบเอ่อลบต้าน Chaos นะครับก็เพิ่มให้มันติดพื้นเนี่ย กดใช้ skill ปุ๊บเร่งใช้ได้เลยนะครับติดพื้นนานๆนะตัวที่ยืนอยู่ในวงเนี่ยมันก็จะโดนมันก็จะโดน curse เนาะแล้วก็ติด debuff ลบลบต้าน Chaos มันก็จะโดนแรงประมาณนี้เลยแล้วก็มาที่ skill นี้นะครับ skill Spirit เนาะก็ ไม่มีอะไรเลย skill นี้ก็เหมือนอารมณ์เป็น ยาเพิ่มพลังชีวิตละกัน แต่เป็นในรูปแบบของ Energy Shield นะครับ เวลากดใช้ปุ๊บ มันก็จะรี Energy Shield เรา แม้ว่าจะโดนตีอยู่มันก็จะยังรีอยู่นะ เออ ซึ่ง ดีมากๆเลย เป็นตัวช่วยชีวิตเรานั่นเองนะครับสำหรับสาย minion เนาะ เดี๋ยวผมให้ดู DPS คร่าวๆ ตอนนี้อยู่ที่ สามหมื่น นะ เออ ตอนนี้ DPS อยู่ที่ สามหมื่น ต่อตัวนะ DPS สามหมื่น ต่อตัว ส่วน skill Spark เนี่ย เวลาผ่าลงหัวก็ สามหมื่น เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะลอง buff ดูนะครับว่ามันจะ damage เท่าไหร่ buff เสาเนาะ ปุ๊บ นี่เห็นไหมขึ้นมาแล้วสองเสา damage อยู่ที่ ห้าหมื่นสอง พัน อุ้ยแรงมากทุกคน แรงมากๆ อ๋อ แล้วก็ลืมบอกไปครับอีกอย่างหนึ่งเนาะ ไอตัว Skeleton Warrior เนี่ย ผมจะเน้นให้เป็นเป็นตัวสังเวยเนาะ ซึ่งผมจะใส่ skill นี้ไปครับ Sacrificial Lamb ซึ่งมันจะเป็นตัวที่เอ่อมันมันจะเป็นตัวที่ถูกสังเวยตลอดเนาะ เวลาเรากดเงี้ย เห็นไหมปุ๊บ มันจะต้องมีอย่างน้อยหนึ่งตัวที่ต้องโดนสังเวยนะ ประมาณนี้นะครับ เวลาเรากดสังเวยไปตัวอื่นมันจะได้ไม่โดนไง ประมาณนี้ เดี๋ยวผมลอง buff ดู buff พื้น ใส่นี้ด้วย อ๋อ แต่ buff พื้นนี่มันไม่เห็นเลข damage เนาะ แต่มันก็บวกไปอีกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ มันมีสี่ระดับเนาะ ก็จะบวกบวกบวกขึ้นไปอีก ซึ่งมันแรงมาก ประมาณนี้เลย ถ้าคำนวณง่ายๆนะ เก้าตัวสมมติตีเป็นสิบ ห้าหมื่น ห้าหมื่นสองเมื่อกี้ ก็ DPS ห้าแสนนะครับต่อวิ ซึ่งมันแรงมาก โอเคครับสำหรับ skill ก็ประมาณนี้เนาะ โอเค ในส่วนต่อไปนะครับ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นพวกอุปกรณ์สวมใส่เนาะ ซึ่งอุปกรณ์สวมใส่ก็จะมีคาถานะครับ หลักๆเลยเนี่ยผมจะบวกเป็น spirit นะครับ แล้วก็ damage แล้วก็ level minion สี่นะครับ ประมาณนี้เลยที่เหลือเอ่อเอาเป็นบวก damage attack อะไรก็ได้เนาะ แล้วก็บวก critical ก็ได้ครับ หรือว่าจะบวก หรือจริงๆ ถ้าสมมติว่าจะให้ดีที่สุดเนี่ยต้องบวก cast speed ด้วยก็จะดีมากนะสำหรับ minion เนาะ แล้วก็มาดูที่หมวกนะครับ หมวกเนี่ยผมจะเน้นเป็นถ้าจะให้ดีเนี่ยให้เป็นหมวกสองรูนะครับ แล้วก็มี level minion skill เนาะบวกสองกันธาตุเนาะ แล้วก็ใส่ rune ในเนี่ยครับ Reservation Efficiency ของ minion มันจะทำให้เราประหยัด cost ในการใช้สปิริตได้เยอะมากนะครับ เวลาแบบเรียก minion มาจะได้เรียกได้หลาย ๆ ตัวนะครับประมาณนี้ โอเค แล้วก็เสื้อนะครับ อันนี้เสื้อผมได้รับมาจากคุณชารอนเนาะ เรียกได้ว่าขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ ซึ่งเสื้อเนี่ยจะบวกสปิริตห้าสิบสี่นะ เออ บวกสปิริตเยอะมาก แล้วก็กันธาตุอีกสามธาตุเนาะ จะเน้นกันธาตุเพราะว่าเราเล่น ซี ไอ นะครับ ไม่ต้องต้าน Chaos เนาะ ไม่ต้องทำต้าน Chaos นี่ก็บวกเป็น Energy Shield ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ ตัวโฟกัสนะครับ โฟกัสก็จะเน้นเป็นรีโลไวเนาะ เริ่มเริ่มรีเริ่มรี Energy Shield ไวนะครับ หลักๆเลยคือจะต้องมีบวกสอง level minion ซึ่งมันจะทำให้ minion เราเก่งมากๆ ยิ่ง minion เราเวลเยอะเท่าไหร่ minion เราก็ยิ่งเก่งเนาะ โอเค รองเท้านะครับ รองเท้านี้ก็ไม่แพง หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ เป็นรองเท้าที่จะประหยัด cost ในการ summon minion ประเภท undead เนาะไอ้พวก skeleton ทั้งหลายนี่แหละนะครับ มันจะทำให้ไม่ต้องจ่ายสปิริตเยอะในการ summon นั่นเอง โอเค ถุงมือ ถุงมือก็ไม่มีอะไรครับ อันนี้ใส่อะไรก็ได้เลย แต่นี้เป็น Energy Shield กับกันธาตุทั้งสามธาตุเนาะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เข็มขัด อันเนี้ยเข็มขัดอ่ะผมจะใส่เป็นตัว ตัวตัวเข็มขัดที่สามารถใส่ socket rune ของ helmet ได้เนาะเออแล้วก็ไอตัวเนี้ยมันจะบวกความสามารถของ rune ที่ใส่ไปด้วยอีก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์หรือถ้าใครหา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ได้ก็หาหาหามาใส่ได้เลยนะ แต่มันจะแพงหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่เป็น Reservation Efficiency of Minion Skill เหมือนเดิม เออ จะทำให้ประหยัด cost เวลา summon minion นะครับ โอเค ต่อไปแหวน แหวนอันนี้ผมจะใส่เป็น Extra Chaos Damage เออ แหวนเนี้ยค่อนข้างดีมากเลยเนาะ บวก cast speed ด้วย อันเนี้ยมันจะทำให้เอ่อตัว minion ที่อยู่ในระยะของเราเนี่ยนะครับ ในระยะ presence เนี่ย เออ ตอนนี้ของผมวนวงใหญ่อยู่เนาะ ได้รับนะครับ ได้รับ damage เขาเรียกว่าอะไรทำ damage extra chaos เพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์เลย ค่อนข้างเยอะเนาะ แล้วก็ศัตรูแต่ข้อเสียมันก็มีนะศัตรูที่อยู่ในระยะก็จะทำ damage chaos ต่อเราได้เพิ่มเหมือนกัน แต่ว่าเราเล่น ซี ไอ ไงเราก็ไม่ต้องกลัวครับ เพราะว่ามันทำ chaos ใส่เราไม่ได้อยู่แล้วพวกศัตรูเนาะ โอเค ต่อมาแหวน แหวนนะครับ แหวนเนี้ยค่อนข้างดีนะโกลิง เออ แหวนเนี้ยมันจะทำกันธาตุได้สามธาตุเลยถือว่าดีมากนะครับ แล้วก็มีบวกสปิริตอีก ถ้าใส่แหวนเนี้ยจะทำให้การธาตุเราเต็ม แล้วก็ได้สปิริตด้วย ได้ Rarity เทพฟาวด้วย ค่อนข้างดีเลยครับ โอเค ต่อมาที่อ่าสร้อยสร้อยเนี้ยก็จะเน้นเป็น Energy Shield เนาะ เน้นเป็น Spirit นะครับ แล้วก็เป็น Level Minion Skill ประมาณนี้สาม สามอย่างที่จะเน้นหลักๆ เนาะ ถ้าจะให้ดีที่สุดต้องเป็นบวกสี่ Level Minion ครับ แต่ว่ามันแพงมาก ผมก็เลยไม่ได้ไม่ได้ซื้อมาใส่เนาะ แล้วก็จะยัดตัวนี้ไปด้วยครับ ตัว Delirium เนาะ ให้ได้ skill Warlord Leader นะครับ ซึ่ง skill เนี้ยมันทำให้อะไรที่อยู่ใน Presence เนี่ยทำให้เพื่อนทำให้ minion ที่อยู่ในระยะเนี่ย เพิ่มทำ damage ได้เพิ่มอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็เพิ่มระยะวง Presence เนี่ยอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันจะกว้างมาก เราก็แทบจะไม่ต้องยืนติด minion ขนาดนั้นนะครับ เวลาวิ่งวิ่งรอบๆเนี่ย minion เราก็ยังได้รับเอฟเฟกต์อยู่เนาะ ซึ่งมันดีมากๆเลย แล้วก็ที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรเนาะ อันนี้ก็ใส่เป็นกันนู่นกันนี่ปกตินะครับ พวก charm พวกยาอะไรก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะ จะใช้เป็น mana หลักๆนะครับ โอเค แล้วมาดูอีกอีกอาวุธหนึ่งนะครับ ก็ไม่มีอะไรก็ใส่เป็นคาถานี้เลย เน้น cast speed นะ อันนี้หลักๆผมว่าเน้นแค่ cast speed พอ เพราะว่าเราแค่อยากจะให้มันลงมาเงี้ยไวๆนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรเลย เออ ก็เอาไว้ buff เฉยๆครับผมสำหรับ item ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมให้ไปดู stat ก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้เล่น ซี ไอ เนาะเลือดผมจะอยู่ที่หนึ่งเนาะ Energy Shield ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เลย ถือว่าค่อนข้างเยอะ อ่า ค่อนข้างถึงอยู่ แต่ก็ยังโดน one shot ได้อยู่นะ ยังโดน one shot ได้อยู่ ผมก็เคยโดนมาแล้วนะครับ ก็เล่นๆระวังกันหน่อยนะ พยายามอย่าไปยืนตรงที่แบบมอนตาย โอเค stat strength dex อะไรก็ประมาณนี้เนาะ int spirit สามร้อ เก้าสิบสอง นะครับถ้าสมมุติว่าใครดันสปิริตได้ถึง สี่ร้อย โอ้โหนี่สบายเลย สี่ร้อย สี่ร้อยยี่สิบ สี่ร้อยห้าสิบ อะไรเงี้ย สบายเลยครับ ไม่มี evasion เลย ไม่มีบล็อกเลยเนาะ ต้านธาตุหมด นะครับ ตันหมดยกเว้นโค แต่ว่าผมใส่ตัวนี้มาแทนเนาะ การ cold resistance เวลาโดน damage cold นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีเนาะ ต่อมามาดูในส่วนของ Passive Skill นะครับ Skill Tree แล้วกัน เดี๋ยวผมให้ดูที่ Ascendancy ก่อน Ascendancy เนี่ยผมจะอัพมาเป็นสายนี้นะครับ ด้านละด้านซ้ายเนาะ เป็น Maximum Mana แล้วที่สำคัญเลยในการเล่น Lich Chaos Minion เนาะ ต้องอัพอันนี้นะครับ skill นี้มันอธิบายไว้ว่าถ้าเราไม่ได้อยู่ใน low mana เนี่ย คุณและเพื่อนๆ รอบๆตัวคุณเนี่ยอะไรนะครับ หรือว่า minion เพื่อนๆ หรือว่าอะไรเงี้ย ในระยะในระยะ presence ของเราเนี่ย จะทำจะสามารถทำเอ่อ Unholy Might ได้ก็คือ Unholy Might เนี่ยจะเป็น Damage Chaos เนาะเห็นไหมมันบอกว่า buff เนี่ย grant สามสิบเปอร์เซ็นต์ of all damage as extra chaos damage ซึ่งจะทำ damage chaos เพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันแรงมาก ๆ เลยนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือ lose ห้าเปอร์เซ็นต์ of maximum mana per second ก็คือเราจะได้ buff มาแต่ว่า mana เราก็จะลดเรื่อยๆ ทุกๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ของ maximum mana ครับ แต่เราก็มี regen มี mana regen อะไรเงี้ย เออ เยอะๆ นะครับ มันจะทำให้ mana เราไม่ค่อยลด มันจะทำให้ mana เราไม่ลดเลยดีกว่า แต่ว่ามันจะขึ้นช้า โอเคครับ แล้วก็ต่อยาวมาที่ด้านซ้ายล่างนี้เลย ก็คือ skill สุดท้ายเนี่ย มันจะทำให้ทุกๆ ร้อย maximum mana นะครับ มันจะบวก magnitude of unholy might buff นะ บวกเพิ่มขึ้นอีก สี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เท่ากับว่าตอนนี้ผมมี mana พันสอง หนึ่งพันสองร้อยเนาะ เออ เท่ากับว่า ร้อย mana จะเพิ่ม สี่เปอร์เซ็นต์ก็เอา ร้อย หาร สิบสอง เอ้ย หาร พันสอง ก็ได้ สิบสอง ใช่ไหมสิบสอง อ่า สิบสอง ก็เอาไปคูณกับ สี่เปอร์เซ็นต์ครับ ก็ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เออ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งก็เพิ่มความแรงขึ้นไปอีก เป็น buff ติดตัวที่เพิ่มความแรงขึ้นไปอีก ก็แบบสบายเลยอะบวก Extra Chaos แบบหนำๆอะโอเคครับ แล้วก็มาตรงนี้เนาะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรบวก Area of Effect Curse of Curse นะครับ ก็ทำให้ skill Q เรามันกว้างขึ้นนั่นเองเนาะ แล้วก็บวก Maximum Energy Shield ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับตรงนี้เนาะ แล้วก็อันนี้ Maximum Energy Shield เหมือนกัน แล้วก็ยาวลงมาข้างล่าง ไอ้อันเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยของ Lich เนาะ มาทำให้สามารถใส่ Jewel ธรรมดาได้นะครับ แล้วมันจะทำให้ Jewel ธรรมดาที่ใส่ไปเนี่ย ความสามารถอะคูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์บวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือคูณ สอง นั่นเอง เท่ากับว่า Maximum Energy Shield ผมอะถ้าใส่ในช่องเนี้ย มันจะเป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์เนาะ Minion Chaos Resistance ก็จะเป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์เออ เนี่ย Attack Attack Speed ก็จะเป็น หกเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้นะครับ ส่วน node พวกนี้เดี๋ยวเอ่อผมทำใส่ไว้ในนินจาไว้ให้ แล้วก็เดี๋ยวไว้มานั่งศึกษาอีกทีหนึ่งได้นะครับ เพราะว่าค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ แตกแขนงไปหลายสายเนาะ อันนี้ผมก็ได้คุณชารอนไกด์มาอีกทีหนึ่ง เอาจริงๆ ถ้าเน้นหลักๆ ก็คือจะเน้นเป็น Maximum Energy Shield ให้ minion เนี่ยเราต้าน Chaos ได้ต้านธาตุได้นะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็แวะมาเอา ซี ไอ ตรงนี้ปุ๊บ แวะมาเอาต้านธาตุ เออ แวะมาเอาตีแรง เอ้ย แวะมาเอาไอ้ Efficiency of Minion Skill นะครับ Reservation เนาะ เออ แวะมาเอาตี Chaos เนี่ยครับ แวะมาเอาต้าน Chaos นะ เพิ่มเลือด เออ แวะมาเอา บวกสปิริตสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ยิ่งสปิริตเยอะก็ยิ่งก็ยิ่งไอ้นี่เยอะเนาะยิ่งยิ่งสปิริตเยอะก็ยิ่งบวกเยอะนะครับเออแวะมาเอาตีเร็วเนาะแล้วก็แวะไปเอา damage กับต้านธาตุนะครับ แต่ว่าหลักๆอ่ะผมจะเน้นเป็นแวะแวะไปเอา Jewel ไอ้ตรงนี้จะมี Jewel หนึ่งอันละ ตรงนี้สองตรงนี้สามตรงนี้สี่ส่วน Jewel เนี่ย จะเน้นเป็น damage เนาะเป็นบวก Maximum Energy Shield บวก damage บวกคินะครับ ประมาณนี้หรือว่าจะบวกเลือดก็ได้เนาะได้หมดเลย แล้วแต่ว่าตอนนี้คุณต้องการอะไรเนาะสมมุติว่าคุณต้องการแบบบวกตีเร็วแบบ minion อยากให้ minion ตีเร็วก็ใส่ตีเร็วอยากให้ minion ตีแรงก็ใส่ตีแรงเนาะแล้วแต่แต่หรือว่าถ้าเอ่อตัวละครยังไม่ค่อยถึกเท่าไหร่ก็เน้นเป็นบวก Energy Shield ประมาณนี้เนาะโอเคครับทั้งหมดก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ Lich Chaos Minion นะครับใครที่อยากเบียวเป็นพี่ทรงจินวูก็มาทางนี้ได้เลยเนาะแต่จริงๆแล้วถ้าอยากเบียวเป็นพี่ทรงเนี่ยต้องต้องไปเล่นมดเนาะซึ่งเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวผมมาทำแน่นอนสำหรับบิว minion มดเนาะโอเคครับทั้งหมดก็ประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ หรือว่าได้ไกด์ในการไปเล่นต่อทำบิวต่อนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะขอบคุณมากๆเลยครับเอาไว้เจอกันใหม่คราวหน้าว่าจะเป็นบิวอะไรเนาะไว้มาติดตามกันนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับ